ทำไมถึงชื่อโบ ตอนเด็กๆเนี่ยเป็นเด็กสายไหน
ก็คือเป็นคนเอาตัวรอดได้แต่ว่าไม่ตั้งใจเรียนหนังสือพี่แล้วโบมาเป็นฟ้าฟลายรุ่นสองแล้วก็จะมาเป็นตามๆน้องๆพวกทีมพี่เต็บอะ
ตอนนั้นก็จะเป็นรายการพี่น้องกัน
สองรายการที่น่าจะหน้าตาดีที่สุดในแกรมมี่แล้วตอนนั้น
เอ อ ตอนนั้นนะเข้ามาได้ยังไงด้วยเนี่ย
ไอคนที่ได้ก็หน้าตาเดิมๆอ่ะก็คือโมเดลลิ่งอ่ะขายโบให้กับแกรมมี่เลยวันนั้นเส้นทางนี้มันได้ตังค์แน่ๆแหละเตรียมตัวอยู่ครึ่งปีครับจนได้ออกเป็นโอโซนยังไม่หมดสัญญาด้วยแต่ว่าไม่ทำเงินใดๆเลยแล้วผมยังไป
อ่า อ่า
advance แกรมมี่เพื่อมาติดแม็กมูเก้นให้กับรถฮอนด้าผมด้วยสี่บงชีวิตผมมาถึงวันนี้มันเป็นเรื่องดวงจริงพี่เต็ม
พี่โบเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมาดำน้ำได้ไงจำได้ไหม
รู้สึกว่าชุดดำน้ำอ่ะ
อ่า
แม่งอุปกรณ์อะไรเต็มไปหมดอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะถือว่าผมชอบการหายใจด้วยถังมากครับ
เออ โบบอกว่าขอถังไปไว้ที่บ้านได้ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ที่ไปลงทะเลจริงเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยว่า
จะมีแค่ที่ไปเจอกับพี่บัว
อ่าปลาวัว
อ่าพี่ปาบัวมันพุ่งเข้ามา
เลือกจะมาดำน้ำกับแฟนเลย
มันไม่ได้มีใครเก่งกว่าใครแล้วตอนนั้นน่ะข้างล่างเนี่ยตุ๊ดเลยนะ ถ้าจังหวะที่ปลาบัวเข้าเนี่ยมันเห็นเลย
ไปดำน้ำต่างประเทศเนี่ย
ครับครับ
มันแตกต่างกันไหมกับ
ถ้าผมทำแค่นั้นไม่ได้ดำน้ำมาป่านนี้อาจจะลืมไปแล้วก็ได้ผม
เป็นความสุขปะวันนี้มีลูกแล้ว
ลูกก็คือการพาลูกไปพักผ่อน
อ่า
ก็ต้องมองลูกเป็น priority หลักอยากจะให้ความทรงจำของลูกเนี่ยมีผมกับภรรยาอยู่ด้วยให้เยอะที่สุด
โหยอันนี้ดีมากเลย
อืม
เออ